แปด สิ่งที่คนรวยทำ แต่คนชนชั้นกลางไม่ทำ ความแตกต่างระหว่างคนรวยและคนชนชั้นกลางไม่ได้อยู่ที่โชคช่วย หรือโอกาสที่เข้ามาเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากวิธีคิดและการกระทำที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ซึ่งบางครั้งเราอาจไม่ทันสังเกตถึงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ที่ทำให้เกิดความสำเร็จในระยะยาว นี่คือ แปด สิ่งที่คนรวยทำ แต่คนชนชั้นกลางไม่ทำ พร้อมตัวอย่างที่ชัดเจน หนึ่ง คิดระยะยาว คนรวยมักวางแผน และลงทุนในอนาคตระยะยาว พวกเขารู้ว่าการสร้างความมั่งคั่งต้องใช้เวลาและความอดทน โดยการตัดสินใจลงทุน หรือทำธุรกิจนั้น พวกเขาจะคำนึงถึงผลลัพธ์ในอนาคต ไม่ใช่แค่ผลตอบแทนระยะสั้น ในขณะที่คนชนชั้นกลางมักจะมองในระยะสั้น เช่น การเลือกเก็บเงิน เพื่อซื้อสิ่งที่อยากได้ในตอนนี้ มากกว่าการลงทุนเพื่ออนาคต ตัวอย่าง คนชนชั้นกลางมักจะมองในมุมของผลตอบแทนทันที เช่น การเลือกซื้อของที่ช่วยให้รู้สึกพอใจในขณะนั้น แต่ขาดการวางแผนสำหรับอนาคต เช่น เกษียณหรือการลงทุน คนรวย วางแผนการเงินในระยะยาว เช่น การลงทุนในกองทุนรวม หุ้น อสังหาริมทรัพย์ ซึ่งสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วิธีแก้ไข เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายระยะยาว เช่น การวางแผนเกษียณอายุ หรือการสะสมทุนสำหรับอนาคต แทนที่จะเน้นการใช้จ่ายเพื่อตอบสนองความพึงพอใจชั่วคราว ศึกษาการลงทุนในสินทรัพย์ที่สามารถสร้างมูลค่าในระยะยาว เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้น หรือธุรกิจที่คุณสนใจ สอง ใช้เงินเพื่อสร้างรายได้ คนรวยจะใช้เงินเป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้เพิ่มเติม โดยการลงทุนในธุรกิจหรือสินทรัพย์ที่มีค่ามากขึ้น คนรวยมองว่าเงินเป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างรายได้เพิ่มเติม พวกเขาใช้เงินลงทุนในธุรกิจ สินทรัพย์ หรือโอกาสต่างๆ ที่มีศักยภาพเติบโต พวกเขาไม่ใช้เงินไปกับการซื้อของฟุ่มเฟือยที่มีมูลค่าลดลงหลังการใช้งาน ในขณะที่คนชนชั้นกลางมักจะใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งของที่เสื่อมค่า เช่น สินค้าฟุ่มเฟือย ตัวอย่าง คนชนชั้นกลางมักจะใช้เงินเพื่อซื้อสิ่งของที่ทำให้รู้สึกว่าตนเองมีสถานะดี เช่น รถยนต์ โทรศัพท์รุ่นใหม่ แต่สิ่งเหล่านี้มีมูลค่าลดลงเมื่อเวลาผ่านไป ไม่สามารถสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ ในทางตรงข้าม คนรวยจะเลือกใช้เงินลงทุนในสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ เช่น หุ้น อสังหาริมทรัพย์ หรือธุรกิจ วิธีแก้ไข แทนที่จะซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย ลองพิจารณาลงทุนในกองทุนรวม หุ้น หรือธุรกิจเล็กๆ ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ศึกษาวิธีการใช้เงินเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการหาความรู้ทางการเงินจากหนังสือ บทความ หรือคอร์สเรียน สาม มองหาโอกาสในทุกสถานการณ์ คนรวย มักจะมองเห็นโอกาสแม้ในช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี พวกเขามองว่าเป็นโอกาสในการลงทุนและพัฒนาตนเอง ในขณะที่ คนชนชั้นกลางมักจะกลัวและหลีกเลี่ยงความเสี่ยง คนรวยมีแนวคิดที่เปิดกว้าง พวกเขามักจะมองเห็นโอกาสแม้ในสถานการณ์ที่ท้าทาย พวกเขารู้ว่าความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของการทำธุรกิจ และสร้างรายได้และรู้วิธีรับมือกับความเสี่ยงเหล่านั้น ตัวอย่าง คนชนชั้นกลางมักจะกลัวการเสี่ยง และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน พวกเขามักจะปลอดภัยในเขตสบายของตนเอง comfort zone และมองข้ามโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้น คนรวยกลับมองว่าวิกฤต และความเสี่ยงเป็นโอกาสในการเติบโต และสร้างมูลค่าเพิ่มเติม วิธีแก้ไข ฝึกมองหาความเป็นไปได้ในทุกสถานการณ์ แม้จะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดี หรือเกิดปัญหา ลองถามตัวเองว่า โอกาสอยู่ที่ไหน อย่ากลัวที่จะเสี่ยง แต่ให้เสี่ยงอย่างมีการวางแผน และเตรียมความพร้อม สี่ เรียนรู้และพัฒนาตนเองตลอดเวลา การเรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง เป็นนิสัยที่คนรวยปลูกฝัง พวกเขามักอ่านหนังสือ ฟัง podcast หรือเรียนคอร์สออนไลน์ เพื่อเพิ่มทักษะและความรู้ คนรวยมักจะใช้เวลาส่วนหนึ่งในการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง พวกเขารู้ว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด และทักษะใหม่ๆ จะช่วยสร้างโอกาส และขยายขอบเขตความสามารถของพวกเขา ในขณะที่คนชนชั้นกลางอาจไม่ให้ความสำคัญกับการพัฒนาตนเองต่อเนื่อง ตัวอย่าง คนชนชั้นกลางมักจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับกิจกรรมที่ไม่สร้างมูลค่า เช่น การดูโทรทัศน์ เล่นโซเชียลมีเดีย หรือพักผ่อนโดยไม่มีเป้าหมาย ในขณะที่คนรวยมักจะอ่านหนังสือ ฟัง podcast หรือลงเรียนคอร์สออนไลน์เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง การเงิน หรือธุรกิจ วิธีแก้ไข กำหนดเวลาในแต่ละวัน หรือแต่ละสัปดาห์เพื่อพัฒนาความรู้หรือทักษะใหม่ๆ อาจเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการเงิน หรือการพัฒนาตนเอง ลองหากิจกรรมที่ท้าทายความสามารถของคุณ เช่น เรียนรู้ทักษะใหม่ที่คุณสนใจ ห้า มีความรับผิดชอบในความสำเร็จ และความล้มเหลวของตนเอง คนรวยมองว่าทุกความสำเร็จ และความล้มเหลวเป็นผลจากการกระทำของตัวเอง พวกเขามักจะไม่โทษผู้อื่น หรือสภาพแวดล้อม คนรวยมีทัศนคติที่เน้นการรับผิดชอบในทุกการกระทำ พวกเขาไม่โทษสิ่งแวดล้อม หรือคนอื่นเมื่อเกิดความล้มเหลว แต่จะเรียนรู้จากข้อผิดพลาดและนำไปปรับปรุง ในขณะที่คนชนชั้นกลางมักจะโทษสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ตัวอย่าง คนชนชั้นกลางมักจะโทษผู้อื่น หรือสภาพแวดล้อมรอบตัวเมื่อพบกับความล้มเหลว เช่น โทษเศรษฐกิจ การเมือง หรือคนอื่นๆ คนรวยมองว่าการโทษผู้อื่นไม่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น พวกเขาจะหาวิธีปรับปรุงการกระทำของตนเอง และสร้างความสำเร็จ วิธีแก้ไข ฝึกมองย้อนกลับว่าคุณสามารถปรับปรุงอะไรได้บ้าง เมื่อเกิดความผิดพลาด อย่าโทษสถานการณ์หรือคนอื่น แต่ให้หาทางแก้ไข พัฒนานิสัยในการตั้งเป้าหมาย และรับผิดชอบทุกการกระทำที่นำไปสู่เป้าหมาย หก ไม่ใช้หนี้สิน เพื่อความสะดวกสบาย คนรวยมองว่าหนี้สินเป็นเครื่องมือที่ใช้เพื่อสร้างรายได้ ไม่ใช่เพื่อความสะดวกสบาย คนรวยมองว่าหนี้สินสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างรายได้ พวกเขาไม่ใช้หนี้สินเพื่อซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือย แต่ใช้หนี้ในการลงทุนเพื่อให้เกิดผลตอบแทน ในขณะที่คนชนชั้นกลางมักจะกู้เงิน เพื่อซื้อสิ่งของที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เช่น บ้านหลังใหญ่ รถยนต์ราคาแพง ตัวอย่าง คนชนชั้นกลางมักจะกู้เงินหรือใช้บัตรเครดิต เพื่อซื้อของที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ เช่น บ้านหลังใหญ่หรือรถยนต์ที่เกินความจำเป็น ในทางตรงกันข้าม คนรวยจะกู้เงินเพื่อลงทุนในธุรกิจ หรืออสังหาริมทรัพย์ที่สามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นในอนาคต วิธีแก้ไข อย่ากู้เงินเพื่อซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็น แต่ถ้าจะกู้ควรใช้เพื่อสร้างรายได้ เช่น การขยายธุรกิจ วางแผนการใช้จ่าย และคำนวณว่าหนี้สินจะส่งผลต่อการเงินในอนาคตอย่างไร เจ็ด สร้างเครือข่าย และความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า คนรวยมักจะลงทุนเวลา และทรัพยากรในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้คนที่มีคุณค่า และสร้างแรงบันดาลใจ คนรวยเข้าใจว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของตนเองเท่านั้น แต่ยังขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ และเครือข่ายที่พวกเขาสร้างไว้ ในขณะที่คนชนชั้นกลางมักจะคบหากับคนในระดับเดียวกัน และไม่กล้าขยายเครือข่าย ตัวอย่าง คนชนชั้นกลางมักจะคบหากับคนในวงจำกัด เช่น เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนสนิทในกลุ่มเดิม โดยไม่พยายามขยายเครือข่ายสังคม คนรวยมักจะใช้เวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมหรือสัมมนา ที่ช่วยสร้างเครือข่ายที่มีคุณค่า เช่น การคุยกับผู้เชี่ยวชาญหรือเพื่อนร่วมธุรกิจที่มีความคิดสร้างสรรค์ วิธีแก้ไข เริ่มสร้างเครือข่ายใหม่ โดยการเข้าร่วมกิจกรรม หรือองค์กรที่เกี่ยวข้องกับความสนใจหรืออาชีพของคุณ เรียนรู้ที่จะเปิดรับคนใหม่ๆ ที่มีแนวคิดหรือมุมมองที่แตกต่างจากคุณ ซึ่งอาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในการทำธุรกิจ หรือพัฒนาชีวิตส่วนตัว แปด เน้นการแก้ปัญหา คนรวย มักจะแก้ปัญหาและหาวิธีในการทำให้สิ่งต่างๆ ดีขึ้นเสมอ คนรวยมีความสามารถในการแก้ปัญหา พวกเขามองว่าปัญหาเป็นโอกาสที่จะทำให้สิ่งต่างๆ ดีขึ้น พวกเขาไม่ยอมให้ปัญหาหรืออุปสรรคหยุดพวกเขา แต่จะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการหาวิธีแก้ไข ในขณะที่คนชนชั้นกลาง มักจะมองปัญหาเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง หรือบ่นโดยไม่พยายามหาทางออก ตัวอย่าง คนชนชั้นกลางมักจะรู้สึกท้อแท้หรือมองปัญหาเป็นสิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง พวกเขาอาจบ่นหรือพูดถึงปัญหาโดยไม่หาทางแก้ไขที่แท้จริง ในทางตรงกันข้าม คนรวยจะใช้เวลาในการวิเคราะห์ปัญหา และมองหาวิธีแก้ไขที่เป็นไปได้ วิธีแก้ไข ฝึกการแก้ปัญหาด้วยการตั้งคำถามว่า ฉันจะแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร แทนที่จะถามว่า ทำไมปัญหานี้ถึงเกิดขึ้นกับฉัน ใช้เวลาทำความเข้าใจปัญหาอย่างแท้จริง และคิดหาวิธีแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพ แทนที่จะบ่นหรือละเลยปัญหา ความแตกต่างระหว่างคนรวย และคนชนชั้นกลางไม่ได้อยู่ที่รายได้เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวกับวิธีคิดและการกระทำที่ส่งผลต่อการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว คนรวยเลือกที่จะมองหาโอกาส เรียนรู้ต่อเนื่อง และรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง ขณะที่คนชนชั้นกลางมักจะติดอยู่ในวงจรของการใช้จ่ายระยะสั้น และการหลีกเลี่ยงความเสี่ยง หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ